สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream สดของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ spesmm ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผมหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะแล้วคลิกเข้าไปได้เลยนะผม เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนนั้นแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะเลื่อนลงมาเพื่อเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream สดได้เลยนะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะก็จะเจอเลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์เราไป copy ลิงก์ live stream สดที่เพื่อนต้องการได้เลยนะนี่นะผมก็จะเป็น live stream สดของผมนะตอนนี้คนดูอยู่ที่แค่ 4 คนเองแล้วนะผม copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะผมแล้วกดวางลิงก์นะผมก็ใส่จำนวนที่ต้องการไปได้เลยผมเพิ่มไปสัก 50 คนละกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ยอดคนดูกำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปแล้วตรงนี้ก็เป็นวันที่แล้วเลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้นะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นสถานะเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้อัพเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะผมจะมี 5 ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet สแกน QR Code ซองอั่งเปา Wallet Crypto หรือว่า Chill Pay นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะอันในส่วนของเมนูรับของขวัญนั้นเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะ กดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะว่าหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะในไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream สดน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องไปเช็คดูก่อนนะ ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะผมตอนนี้ยังเป็น 3 คนอยู่นะผมเดี๋ยวผมจะรออีกสักพักนึงนะผมให้ยอดคนดู live stream ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนนะผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดูของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ spesmm นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ